ก็ขอกราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเลโออีกแล้วซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น Find the Marker กันนะครับ มามาหาตัวแรกกันเลย อยู่ตรงนี้ เรียบร้อย ได้แล้วตัวแรกของเราถือว่าเจ๋งมากๆ ตัวแรกของเลโอก็คือตัวนี้เลย เมื่อกี้ก็หาไปแล้วนะตัวแรก ตัวที่สอง อันนี้ตัวที่สามนะ บอลอันนี้ โอเค เราไปหาอันอื่นกันต่อ เราก็จะหาแถวแถวล็อบบี้กันก่อน อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับ อึ๊บเออคาโม อุ้ยแทรกตัวมาได้แล้ว ได้แล้วครับ orange โอเค อันต่อไปก็จะเป็นในต้นไม้นี้เลย ชึมฮะแท็กซี่ โอ้มีมีตัวแท็กซี่ marker อะไรครับ กด น่าจะมีตัวอะไรอยู่ เอ้ย ออกไง คำถามแรกออกไงอ๋อออกได้แล้ว ปะต่อกัน เปิดวิ่งก่อน ต่อไปเราจะไปหาใน desert นะ desert ทะเลทรายทะเลทราย อ่ะ โอเค แทน marker เดี๋ยวไปหาอันอื่นอันที่ง่ายๆกันกัน โอ้นี่ไงเจอแล้ว liquid marker โอเค เดี๋ยวค่อยไปตรงนั้นก็แล้วกัน มาหาหิมะต่อ โอเคได้ snowman นะ มาซึ่งเราจะไปอันต่อไป อ๋อเนี่ยเจออีกตัวหนึ่ง เอ้ย อีกนี่ไง pink pink marker ปะ โอเค เอ้ยไม่ใช่ major marker เนี่ยมันมี noob อยู่แล้วนะใส่ ไอ ดี แต่เราจำ ไอ ดี เราไม่ได้ เก็บนมปะ อันนี้อะไรอะ อ้ว เอ็กโปเซน marker อ้าวเฮ้ย เรามาตกตรงไหนเนี่ย โอเค แล้วก็น่าจะมีอะไรอีกอะ ตรงต้นไม้เราว่าน่าจะมี เอ้ย คัปเปอร์ คัปเพดเหรอ อันนี้ด้วย นี่ fish โอเค แล้วก็อันนี้อะไร อ๋อ มีนมแล้ว ที่เราเก็บมาแน่เลย นี่ เฮ้ย ทำไมอันนี้มันเหมือนไปได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย อุ๊ย ฮึบอ่ะ obby เหรอ อ๋อ easy easy อู้ phoenix มา วับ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  เราลองไปดูแคตตาล็อกกันก่อนดีไหมแคตตาล็อกหากัน นู่นนู่นนู่นเผื่อจะมีตัวอะไร บึ้ม มาละ อืมหืมอะไรเต็มไปหมดเลยเฮ้ยอันนี้ใช่ปะ อู้ใช่ด้วยใช่ใช่ เฮ้ยทำไมมันมีแสงนีออนเฮ้ย โอ้โห Mega Void marker อ๋อ บันไดชุบชุบชุบ อึบอ่ะฮึบโอ๊ยมี brick marker อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวละ brick marker เอิบเอิบ เอิบเอิบเออขึ้นยากมาก เอ้ยว้าไปไหนก้อนเมฆอ๋อนี่ไง อะไร cloud marker อ๋อ เรามาที่ไหนเนี่ยโอ้หุ้ยด้านล่างก็มีอะ แต่ไม่รู้ไปไงนะ อ๋อมีบันไดอยู่ตรงนี้ คงดูทรงน่าจะยาก โอ้โหโอ้โอเคโอเค โอ้โหโอ้เกือบเกือบเกือบ เปิดวิ่งเลย อึ๊บ โอเค อึ๊บได้แล้วทุกคนว้าว อะไรเนี่ย โอ้โหหายากมากแน่นอนโอ้โหซุปเปอร์ยากอุ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร มันมานี่ได้ไง โอ้นักเดินทางแน่เลย question marker เราอยากรู้ว่าเราสามารถรับได้ไหมเฮ้ยอ๋อติดติดอ๋อมันติดติดอะไรสักอย่างเอ้าได้ cactus marker อ๋อ มาตรงนี้ก่อน นี่คืออะไรเฮ้ย เฮ้ยเออมาอะไรเนี่ยมายองเนส เคยอนอ๋อสีเทียน มาตรง shop หน่อยสิ สวัสดีพี่ yellow อ๋อ yellow marker คืออะไร งงเฮ้ยมีคุกกี้ด้วย มันน่าจะต้องมีอะไร คุกกี้อีกอันหนึ่ง อืมไม่มีคุกกี้หนึ่งเหรอ โอ้เจอละ อะไรมันตื้อดึง อะไรมันตื้อดึงเราทำอะไรอะ่ะเราเก็บนมเก็บคุกกี้แค่นั้นเองนะทุกคนเห็นไหมเราเก็บนมไปอ่ะนมน่าจะอยู่ในบ้านบ้านนั้นอ่ะบ้าน snowman ตรงนั้นอ่ะแล้วเก็บคุกกี้ในร้านค้านะทั้งสามอันครับเดี๋ยวเราลองไปดูบ้านนั้นนะเผื่อมีอะไร เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นแหละอืมเฮ้ยอู้ โอ้โห นี่แหละโอ้โห ได้แล้วโอ้โห มันก็ดูยากนะทุกคนแล้วก็ทำได้ได้ไงก็มั่วๆเอา ก็แค่กดคลิกเฮ้ยทำไมสีมันต่างจากเพื่อนมันต้องเข้าได้เออ มาที่ไหนเนี่ยมาต่างโลก อ๋อเหมือนมาในรังต้นไม้เลยอ๋อตายแล้ว เฮ้ยเออ โอ้ยปิดวิ่งก่อน ฮอบบี้ก็ตามนั้นแหละมันก็ยากๆอยู่ โอ้โห อึ๊บอ่ะ มาละมามาละ อึ๊บอ่ะ มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ อึ๊บอ่ะ อืมอ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้อุ้ยโอ้โหตายเลย อ๋อแค่มาเกิดมาแค่ตรงนี้ เออปึ๊บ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 ซึบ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 เอาจึ๊บจึ๊บ อึ๊บอ่ะ ยืนริมริมเลย อึ๊บอ่ะ มาฝั่งนี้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  อืมเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะไรอะไรทุกคนทุกคนดูนี่คืออะไรอ๋อโอเคขึ้นไปขึ้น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 กระโดด ปิดวิ่งก่อน อึ๊บอ่ะอึ๊บอ่ะอึ๊บ อ๋ออึ๊บอืมอะไรบ้างเนี่ย ดูยากมากเลยทุกคน ไปเร็วๆดิเพื่อน นายมัวแต่ทำอะไร นายมัวแต่ทำอะไรของนายก็ไม่รู้ โอเค โอ้ ยากมาก ยากยากยากเออ อึ๊บอ่ะ อึ๊บเรียบร้อย โอเค ฮึบฮึบ ฮึบโอ้ยโอ้ย อึ๊บอึ๊บโอ้โหอะไรเนี่ยทุกคน นี่มันคืออะไร อึ๊บ อึ๊บโอ้โห โอ้ตกตกเอาใหม่ก็ได้ อุ๊ย โอ้โห มันแบบมันยากมากเลย super hard น่าจะแบบ insane มั้งไม่รู้อะว่าถ้าเราไปถึงมันจะได้อะไร มันอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้โอ้ยโดนอะไรอะเมื่อกี้ไม่ได้โดนอะไรเลยนะ เอ้ยโดนอะไรทุกคนเร็วโดนอะไรอ่ะ เปิดวิ่งเลย โอ้ยอีกแล้วอ๋อ ยากมาก จุบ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 ปึ๊บ เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไปเกือบตกทุกคน เฮ้ยตายเกือบถึงแล้ว อ๋อมันเหมือนการพัดพาอะไรไปสักอย่างหนึ่งเมื่อกี้ โอเค เออถึงแล้วทุกคนทำไมพื้นมันต่างกัน โอ้โหชัดเจนเลยทุกคนระวังโดนเหลี่ยม เอ้ยได้แล้ว ว่าไงให้ ว้าว that obby so easy <laughs> นั่นแหละ โอเคมามาลองดำน้ำกันดูนะเราไปเฮ้ยอะไรอะไรมันดูแบบ ปะการังปะ เออ coral marker ปะการังนั่นแหละ ทำไมอันนี้มันดูต่างจากพวกมันต้องหาอะไรมางัดหรือเปล่านะเฮ้ยนั่นไงด้านบนด้านบน ตูม อะไรที่เราไม่เห็นก็ขออภัยด้วยนะทุกคน มองไม่เห็นจริงๆ บางทีนะ อันนี้คืออะไรลองไปคุยกับเขาดูสิ โอเค Help my friend sure โอเค นี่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 สีแดงสีแดงเนี่ยเราคลิกโดนแล้วนะเออก่อนจะนับให้ ปลาม่วงอืมอีกตัวหนึ่ง อืมอีกสักตัวนู่นนู่นนู่นสีส้ม โอเคอีกตัวหนึ่ง สีฟ้าสีฟ้า อ้าวคลิกแล้วนะ อืมครบยังอ่ะ น่าจะครบแล้วนะ ถ้าจำไม่ผิด อ๋อเหลือเขียวเหลือเขียว เออเรียบร้อยครบแล้ว โอเค สวีท โอเคมาแล้ว อุ้ยสโนเรามองไม่เห็นได้ไง ไหนลองไหนขอดูคำใบ้อันนี้หน่อยสิ มีอะไรบ้าง Mountain เหรอโอเค ไม่รู้อะ Mountain ก็น่าจะตรงนั้นแหละ อุ๊ยอันนี้อะไรอะ อุ๊ยเอาทะลุได้อีกแล้ว เออไม่รู้อะสีน้ำตาลฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่งอะ แต่เอาสีชมพูกันดีกว่ามันดูแบบมันขัดใจอะมันดูขัดใจอะมันมันดูเอาง่ายแต่มันยาก โอ้ อุ้ยเกือบ อุ้ยเกือบได้แล้วทุกคน มันยากไปไหม เฮ้ยอันนี้อะไร โอ้โห เปิดหน้าโดเนทมาเจออันนั้นอือหือ อุ้ยเห็นไหมทุกคนมันเฉียวอะเฉียวอะนึกว่าได้นะ จริงตองมากเลยนะโอ้ยมันดันเลโอตลอด โอ้ยทำไมมันเตะเลโอเลยอะมันเหมือนเตะเลโอโอ้โห โอ้ยเดินขึ้นมาเอง โอ้โหเดินมัน ไม่รู้ว่าโอ้โหฮ่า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 อุ้ย นั่นแหละตอนนั้นแหละเออเออ อุ้ยอีกแล้วมันเดินตกเองอะ อันนี้มันรู้สึกว่ามันเดินเพียวแล้วนะตอนนี้ อุ้ยอีกแล้วเออไม่ไหวแล้วไป mountain กันดีกว่า อ้าวอ๋อ rock marker อืม อืม เอ้ย gas marker ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว ได้มาแบบงงๆแล้วเนี่ย โอ้โหลำบากเราเดินไปอีกแล้วโอ้โห กี่รอบแล้วเนี่ย เอาตกลงไปเอาเจอซอมบี้ marker เฮ้ย มาฝั่งนี้ดูหน่อย อะไร ออโลบอก ตรงนี้มันด้านในมันเหมือนมีอะไร อืม นี่แหละ อะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้คืออะไร อ๋ออะไรสักอย่างหนึ่ง ห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ คืออะไร นี่ นี่ แบ็ค รออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะจำไม่ได้ ฮะ แต่อันนี้มา คืออะไรไหนลองส่องดู อืม อ๋อด้านบนนี้คืออะไรอีกอะเหมือนอันเดิมเลยฮะไหนลองส่อง ธงชาติอะไรสักอย่างหนึ่ง ฮะ อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไร แต่อีกอันหนึ่ง โอ๊ยใครน่ะ มันจะไหนอ่ะ มันมีอีกมา เอ้ย นี่ บล็อกเหลี่ยม อันนั้นมันยังมีอยู่ไหมไอ้ที่มันเป็นจุดๆอะไรสักอย่าง มันยังมีอยู่ไหม เฮ้ย อันนี้อะไร อุ้ย ยังเจ๋งอะ ว้าว ทา marker อืม มาสำรวจบ้านแล้วไม่เอาละ เออฟาเชฟชอบชิปชิป โอเคก็ขอพัก อี พี หนึ่งเอาไว้ก่อนนะครับทุกคนมันเยอะไปแล้วเร็วมีภารกิจส่วนตัวที่ไม่มีทางบอกนะครับทุกคน เดี๋ยวจะหาอีกสักสองสาม marker แล้วเลโอจะไปแล้ว เพราะมีภารกิจส่วนตัวที่ทราบบอกไม่ได้ทุกคน ก็จะหาสักสองสาม marker ให้ทุกคนดูนะว่ามันน่ามันจะมีตัวอะไรบ้าง ซึ่งก็จะหาแค่นิดเดียวนะไม่ได้หาเยอะ นักสืบเหรอ เฮ้ยนี่อะไร โอเคก็ขอพัก อี พี หนึ่งเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอีกโซนหนึ่งแล้วเราจะปิดคลิปตรงโซนนั้นนะครับทุกคน ซึ่ง กำลังหาวิธีไปกัน โอเควะมาได้แล้ว ซึ่ง อี พี สอง เราจะมาตะลุยด่านนี้กันต่อนะครับ ใครที่รู้จักด่านนี้ก็มาคอมเมนต์บอกเลโอได้เลยนะ
กดไลค์กด Subscribe ให้เลโอด้วยครับ
โอเคก็จะแค่นี้นะ อี พี หนึ่งนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน see you นะครับทุกคน เราจะมาเจอกัน อี พี ต่อไปครับ บ๊ายบาย see you again let's go bye.